โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกลับมาผม PKK คนเดิมอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มา เกมบาซาร่าเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็จะมา ลองนะครับก็คือแบบ ไอเทมตัวไหนที่มันใส่กับตัวละครได้อะไรประมาณนี้นะก็คือไอเทมประจำตัวนะครับว่า ไอเทมไหนที่มันใส่กับตัวละครตัวนั้นตัวนี้นะครับผมก็จะทำไปหลายตัวแหละเหมือนเดิมนะครับเหมือนคลิปที่แล้วเลยก็ตัวละครตัวนี้ก็คือตัวละครมาซาดาเตะมาซามุเนะนั่นเองนะครับเป็นตัวละครที่ใช้ดาบ6เล่มนะครับก็คือแบบเท่มากนะครับก็ เราก็จะพูดถึงว่าอาวุธประจำตัวของเขาเนี่ยเป็นอะไรก็คือเป็นดาบนะครับ ดาบ3เล่มนะครับเนี่ยครับ เวลาที่เราใส่อาวุธชิ้นนี้เข้าไปนะครับไอเทมประจำตัวเข้าไปเนี่ยเขาเนี่ยก็จะถือดาบเขาจะปกติเขาจะถือดาบเป็นดาบเดียวนะครับอันนี้ก็จะถือเป็น ดาบ ถือ6ดาบเลยนะครับก็คือว่าปกตินะครับเนี่ย นี่นะครับท่านี้นะเนี่ยปกติหลายคนอยากจะได้ท่านี้ตลอดใช่ไหมนี่แหละครับเวลาที่เราใส่ไอเทมประจำตัวเข้าไปนะครับผมเนี่ยไอนี่เข้าไปไม่เนี่ยเราจะถือแบบเนี่ยเราจะถือแบบนี้เลยนะครับเหมือนกับเนี่ย เหมือนกับท่านี้เลยนะครับตลอดทั้งเกมนะครับไม่มวยหมดนะครับประมาณนั้นเนาะเนี่ย นะครับผมก็มา เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดีกว่าครับก็เอาเป็นดาบอะไรเดียว ดาบสายฟ้ามา โอเคครับ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูสักเกมหนึ่งนะครับผมก็ว่า เวลาที่ใส่ไอเทมประจำตัวของดาเตะมาซามูเนะเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็ มา อันนี้ก็เจอกับ อะไรวะเนี่ยจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเล่นไปเดี๋ยวเขาจะพยายามศึกษาชื่อตัวละครด้วยมันเยอะมากนะครับ30ตัวเลยนะครับผม โอเค นี่นะครับ เห็นไหมครับว่าปกติเนี่ยเขาจะถือดาบหนึ่งนะถ้าใครเคยเล่นนะครับอันนี้เราถือดาบคู่นะครับเพราะว่าเราใส่ไอเทมประจำตัวก็คือ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้แหละครับผมประมาณนั้นเนาะนั่นแหละนะ แล้วก็เราก็นี่นะครับสบายครับ เท่เลยทั้งเกมครับ ไม่ต้องกลัวแบบว่ามันจะกลับเป็น1ดาบนะครับมันจะใช้6ดาบตลอดนะครับผมเนี่ยปกตินะครับเนี่ย ปกติเขาจะใช้ดาบเดียวแบบนี้นะครับดูนะครับเนี่ยจะถือแบบนี้เนี่ยถ้าเราใส่ไอเทมประจำตัวมันก็จะแบบ ใช้6เล่มนะครับ เท่มาก พลังคลื่นเตานี่นะ
この程度でいい気になるな。
ก็นี่นะครับ เท่นะแล้วก็แบบ แต่ว่ามันจับยังไงวะเนี่ย6ดาบมันจับไงวะ มันคีบเหรอเฮ้ยไม่ใช่ดิ มันยังไงวะเนี่ย ไม่รู้นะครับแบบมันจับยังไงก็ไม่รู้นะแบบเหมือนกับการแบบกำมั้ง คือมือต้องแข็งมากนะถึงจะแบบโอ้โห ใช่นะครับเดี๋ยวเราไป นี่นะครับ ถามว่ามันใส่แล้วถามว่ามันดียังไงก็มันก็เท่แหละครับแล้วก็แบบ ดูดีด้วยเท่แหละแล้วก็แรงด้วยนะครับเพราะว่ามันใช้ตั้ง6เล่มอ่ะ นี่นะครับ ไป แล้วก็มีสายฟ้า รอบตัวโอ้ยกับซูเปอร์ไซย่านะครับผมเท่มาก เดี๋ยวเอากล่องก่อน โอเค เดี๋ยวครับโอ้ไปทางไหนดีวะเนี่ย ด้านล่างดีกว่า น่าจะได้อยู่นะครับผม โอเค อุ้ยหลบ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  ดูครับว่าท่านี้จะโหดไหม โดน โอ้โหชุดเดียวหาย แรงมาก เพราะว่าอัพเยอะแล้วนะ damage อะไรอย่างนี้ก็อัพหมดแล้วนะครับผม โดนนะครับอัพไปหมดแล้วนะครับผมก็คือเต็มหมดเลยแหละ อันนี้ก็เป็น save เก่านะครับเล่นนานแล้วนะครับผม โอเค เท่มากครับ วิธีจับดาบ6ดาบเนี่ยคือไม่รู้ว่าจับยังไงแหละ ไป อันนี้ ตายไปซะ อันนี้ก็มาลองให้ดูเฉยๆนะครับผม ว่ามันเป็นยังไงนะครับไอ้ นี่นะ ผมรู้สึกว่าเล่นภาค4แล้วมัน ใช่ใครเคยภาค4ตัวนี้ก็มีแล้วนะครับผมก็คือแบบ บาซาร่า4อะไรประมาณนี้นะครับ
気合い入れてついてこいよ。
3หรือ4แหละจำไม่ได้นะครับ
聞かれるまでもありません。
คือทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับคือ <laughs> ดีแต่มีภาพสวยขึ้นนะครับประมาณนั้นเนาะ มาเราเจอหัวหน้า โนฮิเมะนะครับหรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกัน เป็นภรรยาของไอ้นะ ดูครับว่าเวลาถือ6ดาบเป็นยังไงนะครับฟันนี่แบบเปือบเปือบ
教えてやる。
ไอ้กันไม่อยู่ครับก่อแตกครับ แรงมาก มาดิ ไม่ไหวแล้วนะ เจอพลังขึ้นเต่า
旦那が旦那ならねえのも
ไปกินโอ้โห ไอ้นะ ชุดเดียวหาย ตายไปซะ ตัวนึงอยู่ไหนเนี่ย ไอ้ นี่ ถือว่าพลังคือเต่า โดนไปซะต้องเรียงให้แม่นหน่อยนะ ชาร์จได้ 2-3 ครั้งนะครับ เอามา ตายเลยว่ะ แรงมาก
私が死んでも誰も
ไปดีครับ
泣きはしない。
เราต้องไปเจอกับ หัวหน้านะครับบอส
来いと言ったはずよ。
มีการหัวเราะ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ ตัวร้ายนะครับผม ก็มาดิ อลังการจัด ก็มาดิครับ
いい気になる。
จะอยากไหมมาซาโมเน่6ดาบโซโล่อ่ะ นี่เป็น โซโล่ใช้3ดาบนี่ก็ถือว่าโหดแล้วนะครับ อันนี้ยังใช้6ดาบ6เล่มอ่ะ ไอ้ ตีแล้วเจอนี่ไปไงเฮ้ย
俺を切りたいんだろ。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
気合い入れてこいよ。
นี่พลังขึ้นเต่า
首を見せしめ。
にしてくれ。
พลังคือเต่ารัว ครั้งนี้ไม่น่ารอดครับ มาดิโอ้ยไม่โดนไม่โดน ตายครับผม
幻の
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใส่ที่ประจำตัวของดาเตะมาซามุเนะหรือว่าตัวละคร6ดาวนั่นเองนะครับก็ หลายๆคนคงจะชอบเล่นตัวนี้มากเพราะมันเท่นะครับคือแบบ สุดยอดมาก ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ